ซ้อมลำค่ะพี่น้องฝนกระตก ฝนสาดพุ่นน่ะ อุ้ยเบิ่งฝนตก สาดเข้ามาเปียกเบิด เบิ่ง อุปสรรคในการซ้อมก็จะมีแต่ฝนนี่แหละเนาะ ปี ปีกายบ่มีโดมกะ กะเพาะ
พี่น้องใจเย็นเด้อครับ
พากันกองเต้นว่าซั่น
ผู้อยู่ผู้มีส่วนเกี่ยวของนางรถเด้อครับเรียนเชิญเจ้าหน้าที่ดูแลทางฝั่งลำโพงด้านขวาครับ
พุ่นน่ะ เปียกหมดเลย เปียกไหม
อุ้ยมันเปียกเบิดเลย
<laughs>
เปียกว่ามีหมองอยู่ เฮ้ยเอาเร็ว
มาเสียงหน่อยเถอะ
เปียกเบิด
คุณหมอเถอะ เนี่ยอันนี้ก็เปียกเนี่ย ดูแบบว่าพากันย้ายของ แต่กี้แม่นกองเต้นเนาะ ปัจจุบันนี้แม่น บ่มีฮอดหม้องสิอยู่
สนาม
นี่คือบรรยากาศหลังเวทีเนาะหน้าเวที
มันมาสู้หูดังเนี่ย
ฝนค่ะฝนพุ่นน่ะ
กันยายนนี้ที่
อันนี้มันสาดขึ้นเวทีบนไปเก็บ
ลานเลยนะครับ
เก็บของค่ะพี่น้องฝนสาด เรื่องคนน่ะฝน ขนาดอยู่ในโดมได้นี่ ฝนสาดจนว่า จนว่าบ่มีหม่องสิอยู่เบิ่ง ซ้อนกันเนาะ แม่เนตร แม่เนตรนภาผมใส่เจโร อันนี้นางเอกค่ะ รู้แต่มันมันตกแห้งโพดได้นี่ มันตกแรงเกินไปแล้วนี่ มันตกแรงเกินไป มันก็สาดเนาะ นี่แหละหน้าฝนเนาะอุปสรรคในการ ซ้อมหรือการเดินสายก็จะประมาณนี้เนาะ อ่า สาดคักสาดเนี่ย ตกกระตกซื่อๆไสยศาสตร์ซะเนาะ แม่นบ่แม่ แม่ ตกกระตกซื่อๆไสยศาสตร์เนาะ
มันพระไงเขาเรียกว่าผลพระ
ฮะ ฝนอะไรนะ
ผลพระ ผลพระไง
เหรอ
ตะกมิน
<laughs>
ผลพระ
หาแต่แนวว่า
มันเฮาเอิ้นฝนหาบ่
อ่า ปัดประวงฉันจะไม่ฉันตกแต่ว่าฉันจะเป็นหวัดและเป็นไข้กันทั้งหมด
แม่น
เปิดวงครั้งเดียว ถ้าคนไม่มาก็จะจำตลอดปี ถ้าคนมาก็จะจำตลอด
เนาะ ดียังว่าเรามีโดมเนาะ ปีกาพากันกางเต็นท์ว่าซั้น เต็นท์สิปลิว เนาะ
จนหมดใจ
ลูกแดนเซอร์ พี่น้องเอ้ย
เอาซ่าแหน่จักหน่อยล่ะ
วันมูเลย
ฝนตกค่ะ หยุดชะงักการซ้อมไปเลย พี่น้องเอ้ย อุปสรรคของหมอลำก็คือฝน บ่ว่าสิเป็นซ้อมหรือว่า ออกงานอีหลีจั่งซี้ก็ตก ฝนตกก็ได้เซา ออกงานก็ได้เซา คันแม่นว่าอยู่ อยู่บ้านพักซ้อมก็ต้องได้หยุด เพราะว่าฝนมันสาด บรรยากาศพี่น้อง ฝนตก บัดนี้มันสาดเข้ามาในโดมแหม มันเลยทำการแสดงซ้อม ซ้อมต่อบ่ได้เนาะ อีหลีค่ะ อุปสรรคของหมอลำก็คือฝนนี่ล่ะพี่น้อง อร่อยไหม
ใช่ไหมครับ
<laughs> กินอะไรอ่ะ
อ้ามหาแข่ง
อืม ยำหอย พระเอกจุ้ย
ไม่แล้ว
อืม น้ำลายแตกมาก
เออมันบ่คือ
ขี้เกียจเข้าห้องน้ำไม่กินหรอก
ให้แม่จี้ให้แม่ว่าก็ได้เพราะฉันก็ให้พี่เม่นทวงเลยเอ้ยมันตัวมันตัวแม่
<laughs> พระเอกเจมส์บอนด์แต้มสี
ตัวแล้วมันตัวมันหักกูซุมือถ้ามันบ่กินข้าวกินน้ำอากาศแบบนี้จังได๋ก็ต้องท่องแม่
แม่เป้า แม่เนตร
นั่นนั่นนั่นอีเหมียวขึ้นเลยเช่นเอาฉันว่าเฮาบอก
อายปาริตา กำลังซ้อมบทบาทกัน
มันหักบ่คือ ได้ได้เว้าแล้วแล้ว
ซ้อมรำ
นะเอาบ่คือยังไงลูกมันบ่เรามันคนเฮามันสิไปแบบมันสิไปเอ้ยอันสิแบบ
ฝนตก
อืมนั่นสิแบบนั่นสิแบบเอาแบบ
มาเบิ่งฉากพี่น้องมาเบิ่งฉาก
อีเม่นซอเลยก็ได้อีเม่นให้มันมีส่วนร่วมได้เว้า
ความสวยงาม ความงดงามของฉากนะคะ
อีเม่นส่วนอะไรบ่แม่นดอกแม่กับพ่อครับผมเห็นน้องบ่กินเอื้อยบ่กินข้าวกินน้ำเบิ่งหากซุมื้อซุเว้นอากาศแบบนี้จังได๋
อืม ฝนสาดลงนี่ก็ลำไปครึ่งหนึ่งแล้วได้พักช่วยฝน
ก็มีท้อง มันมันซอแล้ว
พี่น้อง คิดยาก
มาตั๋วแม่บ่ได้เด้
อืม
ว่ามาเดี๋ยวนี้นี่ขี่กันเจ้าหลังฮะ
ปีก็ได้เป็นปีแล้วก็แม่
โอ๊ยตายแล้วตายแล้ว
ซ้อมบทเดะนี่ ซ้อมบทแต่จริงจังที่ดี
ถ้ามีกับมีหรอก
เพราะว่า
สองเดือน
<laughs>
เพลงแรกเป็นกลิ่นออนไข่นะครับคุณนะครับเดี๋ยวผมจะต้องสามคนนี้นะครับกลิ่นออนไข่นะครับเพลงแรกนะครับ ใครที่ผมชอบจริงๆนะครับ เพลงแรก